สวัสดีครับ ผมสงวนศักดิ์ กาญจนาพลางกูล กรรมการผู้จัดการบริษัท HahnProducts จำกัดครับ เราเป็นผู้นำในการออกแบบ และผลิต สนามเด็กเล่นชั้นนำ เราคือสนามเด็กเล่น เราอยากให้เด็กได้เรียนรู้แบ่งปันอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นการปูพื้นฐานสำหรับเด็ก การทำงานของเราคือเรามีทีมงานวิจัยและพัฒนา พร้อมทั้งออกแบบ ตามมาตรฐานสากล โดยใช้เทคโนโลยี ออกแบบ 3D 3 มิติให้กับสินค้าเสมือนจริง ใช้ระบบ Common Part ลดต้นทุนในการผลิต พร้อมให้ความรู้กับลูกค้า เรื่องความปลอดภัย ผมภูมิใจครับที่ได้รับรางวัล ผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่ได้นำความรู้ความสามารถจากประสบการณ์ 29 ปี มาใช้จริง เพราะรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ พวกเราได้สร้างสนามเด็กเล่นที่มีคุณภาพ ปลอดภัยและสนุกให้กับเด็กไทย ได้เล่นและเรียนรู้ต่อไปครับ